เป็นกลุ่มภาคกลางตอนล่าง 2 นะครับ เรียนเชิญเลยครับ เป็นโซนประจวบนะครับ ประจวบเพชรบุรีนะครับ สมุทรสงครามนะครับ แล้วก็สมุทรสาครนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายสุรชัยสิงห์ประกอบตัวแทนของ ภาคกลางตอนล่าง2นะครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ครับหรือเรียกง่ายๆคือกลุ่มของเพชรสมุทรคีรีนะครับสำหรับ ธีมของ ภาคกลางตอนล่าง2นะฮะเนื่องจากว่า ในส่วนของภาคกลางตอนล่าง2เนี่ยจะทำอาชีพเกี่ยวกับประมงนะครับเป็นส่วนมากนะครับซึ่ง มีมูลค่า GDP เนี่ยปีหนึ่งสูงมากนะประมาณ 8,400 กว่าล้านบาทนะครับ ทีนี้เมื่อทำประมงมันก็จะเกิดอุตสาหกรรมที่ไปสนับสนุนในเรื่องของประมงนะครับ หลักๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ห้องแช่แข็งนะฮะอันนี้ เป็นกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมที่ทางกลุ่มของเราพุ่งเป้าที่จะไปลดพลังงานเพราะว่า กลุ่มอุตสาหกรรมพวกนี้มีการใช้พลังงานในภาคของการใช้กำลังค่อนข้างสูงนะครับจึงกำหนดธีมขึ้นมาว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้พลังงานนะฮะของโรงน้ำแข็งและห้องเย็นเพื่อ สำหรับอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะครับอันนี้เป็นธีมกลุ่มเรานะครับ ครับสำหรับเหตุผลสนับสนุนอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะฮะในเรื่องของค่า GDP นะครับ มูลค่า ในภาคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารทะเลนะฮะมีค่ามูลค่าสูงนะฮะแล้วก็ประกอบกับการใช้ไฟฟ้าของ กลุ่มโรงงานที่สนับสนุน อาหารทะเลอย่างเรานี้นะฮะมีการใช้ไฟฟ้าสูงถึงมูลค่าประมาณปีหนึ่งประมาณ 4,290 ล้านบาทนะครับต่อการผลิตประมาณ 14.3 ล้านตันต่อปีนะครับอันนี้หมายถึงผลิตน้ำแข็งนะฮะผลิตน้ำแข็งที่มาใช้ในตัวโรงงานอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นเป้าหมายของเราเราต้องการลดค่าพลังงานตรงนี้ลงให้ได้นะครับอย่างน้อยประมาณ 20% ของ การผลิต จำนวนการผลิตน้ำแข็งนะฮะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเข้าไปดำเนินการนะครับ โรงงานน้ำแข็งที่เราจะไปทำเนี่ยไม่เกี่ยวกับน้ำแข็งที่ใช้อุปโภคบริโภคเป็นน้ำแข็งที่ใช้กับโรงงาน เกี่ยวกับห้องเย็นเกี่ยวกับประมงทั้งสิ้นนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่เข้าข่ายอาการควบคุมกับกลุ่มที่2คือเข้าข่ายอาการควบคุมนะครับอันนี้เราดูจากกำลังแรงม้าดูจากหม้อแปลงนะฮะที่แล้วก็ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ สำหรับเครื่องมือที่เราจะนำไปใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็ ลด การใช้กำลังไฟฟ้าลงพลังงานไฟฟ้าลงนะก็ในเรื่องของประการแรกที่ไม่ต้องลงทุนก็คือการบริหารจัดการนะครับอันนี้ก็จะทำได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะบริการการบริหารจัดการเรื่องกระบวนการผลิตไม่ว่าจะบริหารจัดการ ตัวนิสัยของพนักงานนะครับอันนี้เป็นการทำในเริ่มแรกที่ไม่ต้องใช้เงินทุนนะ ถ้ามีการ สนใจนะครับก็จะเพิ่มในเรื่องการลงทุนเข้าไปก็จะไปเน้นในเรื่องการด้านเทคนิคนะเป็นการปรับเปลี่ยนมอเตอร์เป็นการใช้อุปกรณ์ในการลดความเร็วของมอเตอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับจนถึงขนาดการเปลี่ยนถึงขั้นการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะฮะอันนี้เป็นการลงทุนค่อนข้างที่จะ สูงนะฮะซึ่ง ถามว่า เป้าหมายที่เราจะลดกับโรงงานเหล่านี้เราต้องการลดประมาณ 20% นะต่อหน่วยการผลิตนะเพราะว่าจะไปเทียบกับปีมันก็ค่อนข้างลำบากนะต้องเอาหน่วยการผลิตที่ผลิตในแต่ละปี ที่ผลิตออกมานะในการเป็นตัวชี้วัดนะครับ ส่วน ปัจจัยสนับสนุน นะครับที่จะทำให้เราลด พลังงานตัวนี้ลงได้ เท่าที่เรามองเนี่ยตอนนี้บ้านเรามีอยู่3ตัวหลักๆนะก็คือทิศทางการพัฒนาอันนี้คือพูดถึงยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดเรามีการเน้นที่การส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะอาหารทะเลนะครับที่สะอาดแล้วก็ลดมีต้นทุนที่ต่ำเพื่อแข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับอันที่สองคือนโยบายภาครัฐเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะกระทรวงพลังงานมีพมีอะไรที่ให้สนับสนุนในเรื่องเงินทุนต่างๆมากมายนะครับในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานนะครับ อันที่สามคือมีหลักวิชาการรองรับอันนี้มีหลายหน่วยงานที่ทำผลการวิจัยไว้แล้วอย่างที่ผม เห็นที่นำมาเป็นตัวอย่างก็ของอุตสาหกรรมนะครับที่เรามี paper ที่เป็นเอกสารอ้างอิงได้นะครับ สำหรับอุปสรรคนะครับ อันนี้ตัวสำคัญเลยนะที่เราจะขับเคลื่อน ตัวนี้ลำบากนะครับอันแรกคือเจ้าของกิจการเราต้องเข้าใจบริบทนะครับว่าโรงงานอุตสาหกรรมน้ำแข็งเนี่ยเป็นแบบของลักษณะของเถ้าแก่นะครับเพราะฉะนั้นการมีแรงจูงใจต่างๆเพราะว่าเขาต้องลงทุนอะไรต่างๆค่อนข้างจะจูงเข้ามาลำบากนะฮะอันนี้ก็ต้อง อุปสรรคต่างๆนะในเรื่องแหล่งเงินทุนเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีอาจจะเก่านะครับปัญหาทั่วไปกับก็อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนกลยุทธ์ที่เราจะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับจะต้องประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงนะลด ให้ความรู้นะครับแล้วก็สร้างแรงใจคือลดได้ให้ต่ออันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางกระทรวงพลังงานเราสนับสนุนอยู่แล้วนะครับส่วนขนาดใหญ่อาจจะมีลดได้ให้คืนนะครับมีการคืนในรูปของ demand response นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจที่ เราจะ ทำนะฮะในตัวธีมตัวนี้นะครับ ไม่ทันแล้วนะฮะก็ไปเรื่อยๆนะครับ ครับค่าเป้าหมายก็คงจะลดได้ใน 4 ปีนะฮะในตัวโรงงานในเขต 4 จังหวัดเรามีอยู่ 78 โรงนะฮะเราจะทำประมาณ 4 ปีนะครับลดให้ได้ 20% ต่อหน่วยการผลิตนะครับ ครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะจากอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็ ตัวเอกสาร paper ที่ได้จากของกรมโรงงานอุตสาหกรรมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ เรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญครับดรก็ นิดหนึ่งครับก็เชิญครับ
ครับก็ ต้องบอกว่าตั้งแต่ present มาจนถึงกลุ่มที่ 5 นะครับ เป็นกลุ่มที่ทำ presentation ดีที่สุด นะครับ กระชับ รู้จัก จังหวะมีการมาทีละส่วนมี move นะครับ แล้วก็เอาไฮไลท์เพื่อจะดึงความน่าสนใจของเนื้อหาไปอยู่ที่ผู้พูดมากกว่าที่ present แล้วก็ตัวไม่เล็กเห็นชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ทำได้ดีสุดจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ผู้นำเสนอเองนะครับ น้ำเสียงดียิ่งพูดยิ่งดี ยิ่งพูดยิ่งไลฟ์น่าจะเป็นคนที่พูดบ่อยนะครับรู้สึก คือยิ่งพูดยิ่งธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆ แล้วดีน้ำเสียงดี eye contact ดี move ดี แต่ทิ้งด้านนี้เหมือนเดิมเพราะมันไม่ให้คะแนนนะฮะ ข้อเสียระวังข้อเดียวนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียร้ายแรงคือมือข้างซ้ายที่ถือรีโมทนะครับ ชูนิ้วกลางตลอดเวลา ถ้าผมเป็นฝรั่งผมจะโกรธมาก ไม่รู้โกรธเพราะเรื่องอะไรนะครับ แต่โกรธเลยนะครับ น่าจะขาดการซ้อมทำให้จริงๆ present ขนาดนี้ผมคิดว่าเอาจบได้ภายใน 5 นาที ถ้าได้ซ้อมมา rehearse มาจังหวะดีๆ ผมว่าจบได้นะครับโอเคโดยรวมดีครับ
ขอบคุณครับขอเชิญท่านต่อไปนะครับ ท่านคนตรวจมีไหมครับ เชิญอาจารย์ครับ ท่านสุวิทย์ครับท่านพลครับเชิญครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับพอดี ผมมาเน้นจะมาเน้นเรื่องตัวร่างยุทธศาสตร์พลังงานระดับกลุ่มจังหวัดนะครับพอดีฟังข้อมูลแล้วมันก็ ข้อมูลยัง ที่มานำเสนออาจจะไม่ครบถ้วนใช่ไหม วันนี้ก็จะเป็นเฉพาะในเรื่องของโรงงานที่ commercialize ที่เขาทำแล้ว ผมว่าตรงของระดับกลุ่มจังหวัด มันน่าจะมีพวกทางชุมชน นะครับที่ควรจะต้องมอง เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ กับในเรื่องการวางแผนยุทธศาสตร์ก็คือ ในตรงตัว ที่วัดความเสี่ยงที่จะไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นควรจะให้ความสำคัญอย่างมากเนื่องจาก น่าจะเน้นในเรื่องโครงการที่ทางเราทำน่าจะเน้นในเรื่องความยั่งยืนนะครับแต่ละโครงการก็จะมีปัจจัยที่แตกต่างกัน ควรจะผมว่าให้มีอะไรให้ชัดเจนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมันจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณ
เชิญดรธนครับ
ก็ผมเห็นด้วยกับ ท่านอาจารย์ประสงค์นะครับว่า 5 กลุ่มที่ผ่านมาในกลุ่มนี้ทำได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อที่อยากจะขอแนะนำนะครับ เรื่องที่หนึ่งตอนที่ท่านไฮไลท์ว่าอุตสาหกรรมประมงหรืออุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนี่ดี มีตัวเลขบอกว่า GDP เท่านั้นเท่านี้มีปริมาณเม็ดเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่ว่าตอนที่ท่านขมวดว่าท่านทำแผนแล้วจะทำ75 แห่งเนี่ย ผมแนะนำว่าท่านต้องขมวดนิดนึงว่า 78 แห่งเนี่ย พอมันทำแล้วมันมีผลทำให้ต้นทุนลดลงเท่าไหร่ไปเทียบกับไอ้ที่ท่านไฮไลท์ไว้ก่อนก็ได้ นึกออกไหมสมมติเราบอกว่า เนี่ยห้องเย็นมีกระบวนการผลิตใช้เงินผลิตใช้เงินค่าไฟผลิตน้ำแข็งเนี่ย 4,290 ล้านบาท แต่ว่าท่านบอกว่าผลลัพธ์ของท่านเนี่ยใน 78 แห่งเนี่ย มันจะทำให้เกิดการลดใช้พลังงานสมมุตินะ 20 ล้านบาท แต่ว่า 20 ล้านบาทเนี่ยมันจะต่อยอดให้เกิดผลกระทบอีก 100 ล้านบาทอะไรเงี้ยมันต้องโยงให้เห็นภาพว่าสิ่งที่เรานำเสนอกลายมาเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ แล้วเอาความสุดท้ายของเราเนี่ยมันตอบโจทย์ยังไง อันนี้มันจะทำให้แผนครบสมบูรณ์ นะครับ และอย่างที่ท่านผู้ตรวจ พลพูดถึงเนี่ยมันมีรายละเอียดบางอย่าง ซึ่งจริงๆ ถ้าท่านมีเวลาและบริหารเวลาได้ดีเนี่ยท่านไฮไลท์ได้ อย่างประเด็นเรื่องอุปสรรคเนี่ยผมรู้ว่าท่านก็ list มา น่าจะพูดสักหน่อยว่าถ้าอุปสรรคอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไง นะครับ แต่ว่าได้ครับ โอเคครับ ให้เอโรนะครับ
ขอบคุณครับ